สวัสดีค่ะสมาชิกรถบ้านทุกท่านคะวันนี้มาแนะนำอีกหนึ่งคันค่ะ ก็คือ Honda Civic Dimension 1.7 สีดำเดิมสวยหายากปี 2002 ค่ะ ไมล์อยู่ที่ 220,000 กิโล เป็นไมล์แท้นะคะ สภาพใหม่มากๆเลยค่ะ รถสวยสภาพดีภายในยังใหม่สะอาด สีเงาสวยทั้งคัน ไม่เคยชนเจ้าของเก่าดูแลอย่างดี สภาพนี้หายากมากๆนะคะ จอดในร่มขับเคลือบตลอดดูแลอย่างดี เครื่องเกียร์ดีมากสภาพเดิม ช่วงล่างแน่นภายในสะอาดแอร์เย็นมากๆ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานต้องคันนี้เลยนะคะ วันนี้มาในราคา 118,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจตัดสดแวะมาเลยนะคะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ 0848361948 ค่ะ และขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะ